จ้า วันนี้พามากินส้มตำบียูเทิร์น นุ ที่สุพรรณบุรีเจ้าประจำ ราคาดีและถูกอร่อย อันนี้สั่งเมนูไปแล้วเดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟ
อุ้ยกูหน้าตาดีเลยเขากล้อง ต้องหน้าตาดีในระดับหนึ่งแหละโถ
หนังไก่คือ the best ไก่ออกหวานไปหน่อย
แล้วรสชาติเดิม
ยำหอยแครงมองไม่เห็น
ต้องปิดกล้อง
ยำหอยแครง
ตับหวานจุกๆไปเลยจ้ะ
เปรี้ยวหวานอร่อยค่ะ
แบบไหนวะ
กินตับหวานบ้าง ไม่พูดไม่จาเขาเลยค่ะ ถ้ามันเป็นแค่แบบ อร่อยมาก
กูจะบ้าอร่อยมาก มันต้องใส่เองใส่
อายคน ถ้ากินที่ห้องคนเดียวก็ได้อยู่
อืมได้น้ำจิ้มเนี่ยก่อน
ก็จิ้มแบบนี้อ่ะ
อืม
จิ้มอะไรก็ชอบด้วย
นี่เหรอ ส้มตำไทย เฮ้ยไม่ต้องสั่งอะไรเหรอน้อง น้องครับเอาเพิ่มยำหอยนางรม
ถ้าทำกินนี่นะคะ
อ๋อ กินนี่เหรอนี่มาหนึ่งที
อืมไม่เผ็ด
ยำหอยนางรมยำหอยนางรมหนึ่งที่นี่ อะไรนะ
เปรี้ยวๆหวาน
อืม เปรี้ยวหวานชอบ
ถ้าไม่เผ็ดต้องรสเนี่ยถึงจะอร่อย
เริ่มไอแล้ว
คือสงกรานต์เราจะไปบ้านโน้นอยู่
พ่อเริ่มไอแล้ว
ไปปะล่ะ อยากไปทะเล
ที่แรกโน้ตจะไปตั้งแต่อาทิตย์นี้ละ กูว่าเดี๋ยวออกค่าน้ำมันให้ก่อน
ทีแรกก็จะไปอาทิตย์นี้ แล้วก็กลัวถมดิน
ตำไทย จิ้ม อุ้ยสกปรกอ่ะ อุ้ย
เอาลงสื่อว่า วันที่8มีนา
เขาลืมวันเกิดตัวเอง
ทานกุ้ง อืม
อ๋อพายกุ้งวันไอ้นี่วันเกิด
โอ้ยวันที่8มีวันอะไรพวกมัน
อืม
มันมั่ง
เท่าไหร่ละ 67เอ้ย62
อืม
ไม่แก่มาก62เป็นเกษียณใหม่ๆ
ก็เสียง อืมแป๊บเดียวก็ขึ้น
จุดธูป
ก็คงให้แบบรับเลย
ขอเข้ามานี่นะขอมาอภัย
อืม
ฝนเริ่มมา ตอนเที่ยง
อืม อันนี้มากินตอน เที่ยงนิดๆคนเริ่มเยอะแล้วแล้ววันหยุด3 วัน ปกติต้องโทรจองโต๊ะก่อนนะ อันนี้มาปุ๊บก็ยังดีได้โต๊ะเขาน่าจะเพิ่มโต๊ะแล้วปะ
อืม
มันเพิ่มโต๊ะเพิ่มมาแล้วขยาย
แต่ คนว่าไม่เยอะอะ อันนี้สั่งตำไทยไหมพ่อเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะกินไอ้ที่มันมีปลาร้าของเขาอะ
คั่วเยอะเกินปลาร้าเดี๋ยวก็ไออีก แต่รอบนี้เราสั่งน้อยผิดปกติ
อืม
อืม ไม่เห็นอ่ะ ใช้มือแล้วกัน
ก็จริงไง
ใช้มือ ขออนุญาตใช้มือ อันนี้ปูสุพรรณ The Best เค็ม อร่อย อ้าว
ถูก
จืด
ตัวเนื้อ
หอยจืด อุ๊ยวันนี้ไม่ค่อยเค็มอ่ะ ปูสุพรรณอ่ะในส้มตำมันยังเค็มใช่ปะไปอยู่ระยองไม่ ปูเนื้อไม่เค็มเลยระยองก็ปูเนื้อไม่เค็มเลยเอ้ยไม่ใช่ระยอง กรุงเทพ
ปูต้องทางนู้นมหาชัย เนี่ยที่เค็ม
อืม หอยนางรม
โอ้โห
ดูแบบ
อืม กินหมดไหมเนี่ย
หมดทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะ
ก็เหลือแหละ
อ๋อจานมันนูนขึ้นมา
พกใหม่อ่ะพกมันก็ไอ้นี่
อ้าว
โอ้โห ตัว ตัว ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
อร่อย
ชิมซิ
วันนี้ก็คือตัวใหญ่
เร็วๆ
ชวนไปนู้นกินสดเลยจากบ่อเลย
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ไปนู้นข้างๆ แล้วสดชื่น
แบบเย็นๆอร่อยสดชื่นมาก
ไปกินโอ๊ตสดชื่น
นี่โอ้สดชื่น
เอิร์ธเอิร์ธ
เอิร์ธอ๋อเออสดชื่น
เยอะเยอะ
อืม มันกินบ่อเลยมันรีวิวมาให้ดู
ได้ดูร้านพี่ยาเปล่า
พี่ยาคนลม
อืม
ทำไหมสักคำไหม สดอยู่
สดมาก
เป็นตัวใหญ่มากเลย มีรวมใหญ่กว่าแล้วครับ
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ เต็มช้อน
อืม เนี่ยปูมันไม่เค็มจริง
ใช่ไหม
อืม กินมันคลึก
นะ น้ำหอยนางรม น้ำหอยนางรมต้องเย็นๆแช่เย็นๆครับ อันนี้เรียกอะไรนะ
กระถิน
น้ำหินอ่อนๆเลิศ
มันจะเก็บตังค์ยากไง อืม อืมจำเลย กระถิ่น
อืมไม่ต้องสั่งเพิ่มมันน้องกิน
นะ
ที่พ่อเดินเด็กให้
ตัวโคตรใหญ่ ใหญ่กว่าช้อนอีกอะ ของโปรดเลยอะ
เมื่อคืนมันก็กิน
อร่อยมากกินมา2 วันแล้วเมื่อวานก็กิน
กินเครื่องเลยครับ
อืม เอาดีปะ หอยนางรมสุราษฎร์ปะ คือใหญ่เกินอ่ะ อันนี้จานละร้อย ร้อยเท่าไหร่วะ
120
120เมื่อก่อนร้อยเดียว ติดเขานิดหน่อยเซ็นเซอร์ไม่เป็น
อืมตัวใหญ่ไปไหน หนาไม่กินเนี่ยหอยอะ
โคตรใหญ่
เติมแป๊บนึง
อ๋อ
ครับไม่กินเครื่องนะมันไปตัดอะไรพวกนี้ เครื่อง
กินไปเลยเนี่ยตัวใหญ่อันนี้เล็กหน่อยอ่ะ
อืม
ผักหวานก็ดีมาก
และราคาเขาดีด้วยอ่ะ
ผักหวานคือกินกี่เที่ยวก็ไม่ผิดหวัง
ไม่เอาแก้วมา
ฉันต้องกลับมากินหอยแครงฉันเดี๋ยวหอยแครงฉันเป็นได้
ก็กินเรื่อยๆไม่เอาแก้วมา
อืม อืมให้หนูเลยจัง
ฮะ หรือสี่ตัวอ่ะ
ผมให้เครื่องเยอะเลยนะ
แล้วเป็นอะไรกับเครื่อง
เสียดายนะ
ที่นี่ที่เขาขายทั่วไป
ฮะ
นึกอยากจะรักโลกขึ้นมาเลย
อืม
เสียดาย
อืม
อันนี้แก้วหนูนะอันนี้แก้วแม่ไม่เหรอเออ
ทำไม
ของเผ็ดๆคู่กับโค้กอร่อยมาก
เราไม่ได้สปอนนะ
มัน
ซ้อมซ้อมไว้ซ้อมไว้
มันมาก
อะไรนะ
ไม่ได้สปอน มันเนาะ
แล้วเราไปอะไรคาเฟ่ต่อ
เออ ไปปะตอนเที่ยงไหวปะ ไปคาเฟ่
มันไปไหว้พระก่อน
อืมลืมหยิบหมวกกันน็อกมา
แล้ววนกลับมาเหรอ มันจะวนนี่มันก็วนไปวนมา
เข่งขึ้นมาแล้ว ไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาเปิดแม่น้ำ
มันแวะไปเลย อะไร
นั่นติดปากแล้ว กระถิน
ไม่อะ
ไม่อันนี้วนกลับไปเอารถมอไซค์แม่ปะ
แบบนี้
โอ้ยแฟนไม่อยู่ไม่มีคนเช็ดปากให้
เอาใส่อะไรทีละน้อย
นั่นอะไรอะ
อืม
ยังไม่หมดเลยนะยังติดปากเลย
คือมาหมกกันน็อกมา
ปิดอะไรไม่มี
เขียวๆวะนะให้ทัดดูเลย
มี
อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ยแต่น้าสว่างแล้วนะ มีช่วงหนึ่งคนบอกกูว่า ตัวขาวแต่หน้าดำ
อ๋อ
กูอีนี่เลยจ้ะ
ยังอยู่ไหมคนนั้นอะโดนมันตบไปยัง
ยังอยู่ กูซื้อครีมเลย
เหรอ
ทากันแดดปกติมันทากันแดด
มึงต้องทาไม่งั้นหน้าเป็นกระเป็นฝ้า
นะคะ
อืม
แดดมันแรงจากจอคอมก็ทำให้หน้าดำได้
ไอ้นี่ หน้าคอมก็ทำให้หน้าหนังสีมันนะ
ตัวใหญ่มาก
แสงมันจ้า
ตอนนี้ทาอยู่ปะเนี่ย
ทาทุกเช้า
อืม มันได้เดี๋ยวหน้าแก
หน้ามันด้าน ก้านแสง อ้าว
คือหน้าก็แก่อยู่แหละแต่แบบอยากหน้าขาวๆเฉย
เราอะโชคดีตรงที่ว่าเกิดมาแล้วหน้าแก่เลยใช่ไหมต่อไปก็คือเราจะไม่แก่กันแล้วไง ก็คือเราก็สตาร์ฟหน้าแล้วไง เข้าใจปะ
เออ
เออมันก็เป็นข้อดีไง กูก็คิดอย่างนั้นตลอดอะ
อีเรื่องเรียกพี่ไม่เรียกพี่เนี่ยคิดอย่าง
อืม
สมมติกูพี่เขาไป เขากับพี่กูกลับมา
พี่กูกลับเออ
สรุปใครเป็นพี่เป็นน้องกัน
แบบป้าตลาดนัดอะขายผัก
เอาอะไรพี่
อะไรพี่
อืม
เดี๋ยวหนูเลือกได้เลยเดี๋ยวหนูใส่ถุง
เออ
ซึ่งแม่งแก่กว่าแม่กูอีก
อืม
ป้าไหวประมาณ80อ่ะ ให้น้ำกิน
อะไร ให้พัดกินเลยพอแล้วเดี๋ยวปวดท้อง
คิดว่าจะอ้วกเพราะหอยนางรมนี่แหละ ตัวใหญ่มากเลี่ยนจนจะอ้วกแล้ว
ผมไม่อยากกินนะ
ให้พ่อเขาไป
กินไหม อยากกินเลยท้องไม่ดี
เขากลัวปวดท้อง
อืม กลัว
ถ้าท้องไม่ดีเขาก็จะกินแหละเขาก็ชอบ
อร่อยอ่ะ
มันใหญ่ตัวมันใหญ่ไป
อร่อยมาก
ว่ามันแข็งใหญ่มาก ถ้าของทุกมีตัวมันแค่ถึง
เขาสั่งหอยไซส์พิเศษปะ หรือว่าแล้วแต่วันที่ว่าเขาจะได้หอยไซส์ไหนมา
อืม
เราจะชอบกินตัวเล็กมากกว่า
อืม
ตัวพอดีอ่ะ
ใช่
อันนี้มันเหมือนหอยที่เขาบีบในฝาแล้วกิน
ใช่ ตัวละเท่าไหร่อ่ะ
50ตัวละ50 บาทไม่เป็นไม่ถึงร้อย
ถึง
ไม่บางอันบางตัวก็ไม่ถึงถ้าอย่างเงี้ยไซส์แล้วอันเนี้ยประมาณ50
มันก็ไม่
บาท
มันไม่ค่อยสดอ่ะดิ
ที่น้ำเปิ้ลเคยพาไปกินอ่ะที่บีบไอ้เนี่ยเลมอนเลมอนใช่
มะนาว
ถ้าจะซื้อกิน ดูแต่พวกที่แบบพวกใส่กินมันไปเลยแบบตามร้านที่เป็นของทะเลอะแล้วมันไปแบบหอยที่เขาแงะให้กินสดๆก็ตัว50ขึ้นไปเลย
เออ
ใหญ่หน่อยก็ตัวแบบเป็นร้อย
ที่เปิ้ลพาเคยพาไปกินร้านมุม อาหารอะไรวะมุมอร่อยอ่ะพัทยา
อ๋ออันนั้นเคยไปตอนนั้นที่ไปเพราะแจ่ม
อืม นะ นี่ก่อนเดี๋ยวจะดูดน้ำกินโค้กนี่ได้ลม
นี่ ลมลม
มาเติมน้ำแข็ง
อืมข้าวเหนียวอยู่แล้วโห
อืม พอพอ อ๋อ เขาก็จะกูดไง เพราะว่าถ้าเราพูดจะไปอย่างเงี้ยไม่ได้ไป แล้วบอกเอ้ยจะไปอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แค่เขาคิชฌกูฏที่อื่นเหมือนกัน
อันนี้ใครบอกอ่ะ
แม่มันบอก เอาจริงๆเมื่อก่อนถ้านึกจะไปก็ไปเลยได้ไป
อืม
แต่ถ้าตั้งโปรแกรมอะไรเงี้ย
ไม่ต้องพ่อกับแม่หรอกกับเพื่อนเหมือนกัน ถ้านัดจะไปไม่ได้ไป กูกินหนังเองเสียสละ
ตอนไหนมึงออกจากบ้านกี่โมง3 ทุ่ม 2 ทุ่ม
สามทุ่มสามทุ่มทานกุ้งขาวเสร็จไปเลย หนูอยากไปบอกว่าเดี๋ยวล้างจานให้ไปแต่งตัวอาบน้ำนอน
อืมคือนั่งล้างหม้อล้าง
วิ่งคืนก็ดีรถมันไม่ร้อนวิ่ง
น่ากลัวอีช่วงตรงไหนวะ ที่ป่าเยอะ
จากเราไปมันก็300เลย300กว่า
กูอยากได้รองเท้าหัวโตของ ttuchy อะทัด
ๆสื่อดิ
ก็บอกไง
ไอ้ที่กูบอกว่าจะซื้อให้คนละอย่างอะหมายถึงพ่อกับแม่ไม่ได้หมายถึงมึง
เอาเหรอ
โอ๊ยเอาอะไรมามั่น
หวังจะสน
อืม
เออ
ใช้ได้
มันคิดได้อย่างเงี้ยอืม
ทำมาเป็นดีใจตอนหนูพิมพ์มาดีใจขอบคุณอะไรไม่รู้
อืม
มั่นเกิน
เงินไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเนี่ย
แต่มีคนจะกู้กูแล้วกูของเขาน่าจะอดไปก่อน ได้เงินคืนเมื่อไหร่ก็ได้ของเมื่อนั้นแหละ
มันเนี่ย ไปซื้อหวย
ไม่แล้วจะซื้อกระเป๋าให้แม่ใบหนึ่งใช่ปะกางเกงให้พ่อที่จะไปซื้อที่เซ็นทรัลอีร้านนั้นอะ
อืม อืม อ่ะ โมจิ
แต่ถ้า เออแต่มึงแบบดีไซน์มาแล้วกูก็เออเดี๋ยวซื้อกางเกงร้านเดียวกันมึงก็ซื้อร้านนั้นใช่ไหมก็เออให้คนละตัวไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกูหวังถูกหวยอีก
ไม่ไม่เอากางเกงร้านนั้นแล้วกูใส่ใน TikTok ตัวละ100 กว่าบาทเองไอ้เป็นกางเกงแบบอบไอ้เกาหลีอะ
อ่า ไม่วันนั้นอะ ตอนเช้าก่อนวันหวยออกอะ
อืม
กูเปิดดูใช่ไหม มันครบรอบที่กูถูกหวยปีที่แล้วและซื้อโทรทัศน์ให้ปีที่แล้วก็ไปสัตหีบเนาะแล้วกลับมาก็เออแวะเอา
อ่า อ่า
พอเช้าอีกวันเอ้ยเฮ้ยครบรอบปีพอดีแล้วให้โทรทัศน์ปีนี้คงถูกอีกมั้ง ถูกจริงๆ เป็นไงดวงมันเฮงอะ เมื่อเช้าน้ำพริกปลาทูกลางวันส้มตำและ แต่อีบ้านนี้ไม่กินเผ็ดกันเลยเผ็ดนิดเผ็ดหน่อยปวดท้องท้องเสีย นี่เริ่มปวดท้องตุบๆแล้ว เกลี้ยง กับคอนเซ็ปต์ที่ว่า กินไม่ให้เหลือเลยแม่ค้าคงดีใจ พูดทุกร้านที่กินหมด
เขาเห็นลูกค้ากินหมดเขาก็ดีใจเขาทำอร่อย
อืม แต่ใครจ่ายตังค์พวกเรา หรือแม่มีแม่จะเลี้ยง
เออ
เงียบ
ก็ได้ไม่ติด
ตังค์ที่ไหนเลี้ยง
เฮ้ยเฮ้ยทีแรกจะถามว่าโทรศัพท์กูไปไหน ทีแรกเฮ้ยคำ
ถ้าแบบยังอยู่ไหมพูดไป
โทรศัพท์ นะ
ยังอยู่ไหม
ทีแรกคำหาโทรศัพท์กูไปไหนมาจะจ่ายตังค์ อยู่นี่
ข้าวเหนียวกลับปะ อร่อยอ่ะข้าวเหนียวอร่อยอ่ะ
ไปกินกับอะไรนะเจ๊
เออก็ค่ะ
อ่ะจ่ายตังค์ จ่ายตังค์เลย
อ่ะสรุปใครจ่าย
ก็ต้องหนูสิจ๊ะ
กูมีตังค์คนเดียวนึกว่าใช้แม่จ่าย
กระเป๋าแห้งจังโทรศัพท์ก็แห้ง หมดเกลี้ยง พ่อชอบเมนูไหน ชอบเมนูไหน ขอหนึ่งอย่าง
ตับนี้
ชอบตับหวานแม่
ไข่แข็ง
ไข่แข็งอันนี้หมด น้ำคอน
ของหวาน
ตับหวาน ตับหวานถูก confirm อร่อยทุกรอบ ส่วนฉัน
เราเข้าใจแล้วไอ้คนนั้นเดินอาหารร้านนู้นไง
ยำหอยนางรม ตับหวานผู้ถูกเลือกเยอะมากที่สุด เดี๋ยวมาดูกันว่าที่กินทั้งหมดกี่บาท เดาว่าเท่าไหร่
500 กว่าบาท
500ส่วนใหญ่ก็500ทุกรอบ เนาะ รอบนี้ก็นะ รอบนี้เหมือนสั่งน้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิมอาหาร
แต่เขาน่าจะปรับราคา
แพงกว่าเดิม
แพงกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ก็ยัง
แพงคืนนี้แพง
ส่วนรายการนะคะจะมีเป็นโค้กใหญ่หนึ่งขวดน้ำแข็งถังหนึ่งตับหวานเผ็ดกลางหนึ่งยำหอยแครงเพิ่มข้าวโพดปลาร้าหนึ่งไก่ทอดต้มหนึ่งข้าวเหนียวสามน้ำเปล่าขวดเล็กหนึ่งขวดตำปูไทยหนึ่งยำหอยนางรมหนึ่งทั้งหมด495
คืน
บาท
500
อยากออกมาก
495 บาท500ทุกรอบ ร้าน บียูเทิร์น อยู่เส้นเดียวกับศูนย์ราชการ2 search เพจ บียูเทิร์น ได้เลยนะทุกคน ราคาถูกมากกินไปหลายอย่าง ร้อนอ่ะ เราไปไหนกันต่อ ขึ้นขึ้นขึ้น เราจะไปไหว้พระกันต่อ ไปจ้า
สิ่งรักกินไม่ได้กิน
ไอ้น้ำบิ๊กไอ้ คอมลงอีก อีก เออ
ร้อนมาก เอาเปิดไปก่อนใช่ไหม
เออ
ร้อนสุดๆบ๊ายบาย เจอกันอีกคลิป
หน้าร้อนแล้วไม่อยากไปเที่ยวไหนเลย
แต่วันเดียวกัน เอ๋
มีขึ้นขึ้นลงลงด้วย
ทำไมไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวซื้อส้มตำใส่ถุงไปให้
ไม่ใช่จะ ไม่รู้มาเอารถไม่ได้มาเอารถพ่อก็ยังไม่มา
อ๋อเออว่ะ มันเข้า
ให้เข้าป่า
เออ มันเข้าทางเขาเนาะ นะครับทุกคนบ๊ายบายแต่เราจะไปไหว้พระต่อ เราก็จะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่ง แค่นี้ บ๊ายบาย